ประโยชน์กุศลให้วัดบ้านพวงพยอม ขอเรียนเชิญไวยาวัจกรวัด หรือทายกวัด หรือตัวแทนวัดบ้านพวงพยอม รับมอบทุนเพื่อเป็นทุนสาธารณประโยชน์กุศลจากทางด้าน เจ้าภาพในครั้งนี้ขอรับผม ลำดับที่สองเจ้าภาพมีจิตศรัทธามอบทุนเพื่อเป็นทุนสาธารณประโยชน์กุศลให้ วัดบ้านโคก ขอเรียนเชิญไวยาวัจกรวัด ทายกวัดหรือตัวแทนวัดบ้านโคก รับมอบทุนเพื่อเป็นทุนสาธารณประโยชน์กุศลจากทางด้าน เจ้าภาพในครั้งนี้ครับผม ลำดับที่สาม เจ้าภาพมีจิตศรัทธามอบทุนเพื่อเป็นทุนสาธารณประโยชน์กุศลจาก มอบให้วัดบ้านบุเดือนะครับขอเรียนเชิญไวยาวัจกรวัดทายกวัดหรือตัวแทน วัดบ้านบุเดือ รับมอบทุนเพื่อเป็นทุนสาธารณประโยชน์กุศลจากทางด้าน เจ้าภาพในครั้งนี้ขอรับผม
โอ้ยก็มันยาเด้อ
ลำดับที่สี่ เจ้าภาพมีจิตศรัทธามอบทุนเพื่อเป็นทุนสาธารณประโยชน์กุศล ให้ วัดบ้านม่วง ขอเรียนเชิญ ไวยาวัจกรวัดทายกวัดหรือตัวแทนวัดบ้านม่วง รับมอบทุนเพื่อเป็นทุนสาธารณประโยชน์กุศลจากทางด้าน เจ้าภาพในครั้งนี้ครับผม และลำดับสุดท้าย เจ้าภาพมีจิตศรัทธามอบทุนเพื่อเป็นทุนสาธารณะประโยชน์กุศลให้โรงเรียนบ้านโคกวิทยา ขอเรียนเชิญตัวแทนโรงเรียนบ้านโคกวิทยา รับมอบทุนเพื่อเป็นทุนสาธารณะประโยชน์กุศลจากทางด้านเจ้าภาพในครั้งนี้ขอรับผม ในนามของเจ้าภาพขอกราบขอบคุณ วัดบ้านพวงพยอม วัดบ้านโคก วัดบ้านบุเดือ วัดบ้านม่วง โรงเรียนบ้านโคกวิทยา ที่ท่านได้ให้ความเมตตาให้ความร่วมมือทำให้เจ้าภาพบรรลุวัตถุประสงค์ในเจตนารมณ์ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมส่งบุญกุศลให้นางสุปริญญาบุญเลี้ยงให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้า